สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะเกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้พบปะกับชาวสมุทรสงครามเพื่อที่จะหารือแนวทางในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างมูลค่าและก็การยกระดับรายได้ประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงการรับฟังข้อเสนอผู้แทนของประชาชนเน้นย้ำเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะนะคะได้เดินทางมาพบปะประชาชนเพื่อหารือแนวทางการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างมูลค่าและการยกระดับรายได้ของประชาชนชาวสมุทรสงครามพร้อมกับรับฟังข้อเสนอจากผู้แทนประชาชนทั้ง4กลุ่มและได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสมุทรสงครามอีกด้วยนั่นเองนะคะในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นได้รับฟังข้อเสนอจากผู้แทนเครือข่ายของประชาชนทั้ง4กลุ่มค่ะซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1 กลุ่มเครือข่ายสภาเกษตรกรปรับปรุงคุณภาพไม้ผลจังหวัดสมุทรสงครามขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีเพื่อกระตุ้นตลาดสินค้าเกษตรการดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในจังหวัดค่ะ 2 ค่ะสมาพันธ์ชาวนาเกลือทะเลไทยขอความอนุเคราะห์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาราคาเกลือทะเลตกต่ำนับตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมานะคะซึ่งส่งผลให้เกษตรกรนั้นประสบปัญหาขาดทุนสะสมเกิดปัญหาหนี้สินและทำให้การทำนาเกลือนั้นลดลงค่ะ 3 ค่ะสมาคมประมงสมุทรสงครามนั้นขอความอนุเคราะห์แก้ไขความเดือดร้อนของชาวประมงจังหวัดสมุทรสงครามกรณีการแก้ไขปัญหา IUU ตั้งแต่ปี 2558 ที่ส่งผลกระทบต่อชาวประมงตลาดปลาอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะและ 4 นะคะก็คือสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงครามค่ะขอความอนุเคราะห์แก้ไขปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำและแก้ไขปัญหาราคามะพร้าวผลและมะพร้าวอ่อนอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนั้นได้รวบรวมนำเสนอนายกรัฐมนตรีมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการให้เป็นไปอย่างเหมาะสมเกิดประโยชน์ต่อประชาชนรวมไปถึงเรื่องความเดือดร้อนของชาวประมงนะคะนายกรัฐมนตรีได้สั่งการกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งแก้ไขปัญหาแล้วนะคะโดยส่วนของ กรมการจัดหางานนั้นได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยกำหนดให้นายจ้างภาคประมงที่มีลูกจ้างแรงงานต่างด้าวที่ไม่มี CI หรือว่าพาสปอร์ตสามารถนำลูกจ้างแรงงานต่างด้าวมาต่อใบอนุญาตทำงานผ่านทางระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะและนำเอกสาร CI หรือว่าพาสปอร์ตนั้นมายื่นภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ซึ่งทางสมาคมประมงสมุทรสงครามและชาวประมงได้ขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลนะคะที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและเกิดผลขึ้นจริงค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนั้นได้กล่าวแสดงความยินดีที่ได้มาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้งค่ะซึ่งเป็นเมืองที่มีศักยภาพในหลากหลายด้านค่ะทั้งการมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเช่นการเป็นเวนิสตะวันออกของไทยรวมไปถึงสินค้าเกษตรที่ขึ้นทะเบียนบ่งบอกชี้ชัดถึงทางภูมิศาสตร์นะคะนาเกลือดอนหอยหลอดตลาดน้ำอัมพวาและตลาดล่มหุบเป็นต้น สำหรับปัญหาต่างๆนะคะตามที่ประชาชนได้เสนอมานั้นนายกรัฐมนตรีก็จะเร่งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะและก็จะกำกับติดตามความก้าวหน้าอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดผลโดยเร็วโดยขอให้เจ้าหน้าที่และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับต้องทำงานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและคำสั่งของนายกรัฐมนตรีภายใต้การดำเนินการที่ถูกต้องตามกรอบกฎหมายที่มีอยู่ของแต่ละหน่วยงานพร้อมยืนยันการทำงานทุกอย่างของนายกรัฐมนตรีคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศจะได้รับเป็นสำคัญค่ะโดยการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมายเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งนี้ตราบใดที่มีหน้าที่ในการดูแลประชาชนก็จะทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มนั้นมีความสุขตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยพิจารณาดำเนินการตามความจำเป็นเร่งด่วนสอดคล้องกับงบประมาณที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดทั้งแนวทางการพัฒนาโครงข่ายระบบรถไฟสายแม่กลองวงเวียนใหญ่มหาชัยบ้านแหลมแม่กลองและโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักและระบบป้องกันน้ำท่วมชุมชนเมืองสมุทรสงครามอำเภอเมืองสมุทรสงครามระยะที่1รวมไปถึงรัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศและสถานการณ์โลกโดยเฉพาะการศึกษาเล่าเรียนนะคะต้องตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานเพื่อจบออกมาจะได้มีงานทำมีอาชีพและรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศไปสู่อนาคตตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงการเพาะปลูกพืชทางเกษตรต้องปลูกในพื้นที่ถูกต้องและถูกกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกีดกันทางการค้าจากต่างประเทศเพราะว่าจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงผลผลิตต่างๆได้ ดังนั้นต้องเร่งขับเคลื่อนเกษตร GI และเกษตรปลอดภัย ตามแนวทางขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ตามนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งรัฐบาลนั้นยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนทุกกลุ่มในการขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงการขึ้นรถไฟที่ออกเดินทางจากป้ายหยุดรถลาดใหญ่ไปยังสถานีรถไฟแม่กลองนะคะโดยขบวนดีเซลรางที่ 4383 ป้ายหยุดรถลาดใหญ่สถานีรถไฟแม่กลองเพื่อตรวจติดตามแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนณสถานีรถไฟแม่กลองตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามโดยระหว่างการเดินทางโดยรถไฟนายกรัฐมนตรีนั้นได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวต่างประเทศที่โดยสารมากับรถไฟขบวนดังกล่าวนะคะต่างก็ชื่นชมการดำเนินงานทางด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนท้องถิ่นของไทยรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกจังหวัดสมุทรสงครามนะคะนั่นก็คือตลาดล่มหุบค่ะซึ่งได้เห็นบรรยากาศการค้าขายของของตลาดล่มหุบได้เห็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวรอยยิ้มของประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าก็รู้สึกอิ่มเอมใจจังหวัดสมุทรสงครามนั้นจึงเป็นจังหวัดที่น่าไปเยี่ยมเยียนสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมมีมนต์เสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยากที่จะไปสัมผัสดังนั้นนะคะการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสงครามไปสู่ความยั่งยืนต่อไปค่ะจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมบูธของผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งมีของดีขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจผลิตภัณฑ์มะพร้าวแปรรูปจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านตันหยงขนมวงโบราณจากกลุ่มตลาดน้ำ3อำเภอซึ่งก็จะมีอำเภอบางคนทีอำเภออัมพวาและอำเภอวัดเพลงค่ะและผลิตภัณฑ์แป้งร่ำเกลือจืดจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางนางลี่โดยนายกรัฐมนตรีนั้นแนะนำให้เกษตรกรพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าและประยุกต์ให้เข้ากับโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางนโยบายที่รัฐบาลนั้นวางไว้ให้สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับจังหวัดและประเทศต่อไปอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะยินดีที่ประเทศไทยนั้นได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างต่อเนื่องโดยไทยนะคะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางในฝันของนักท่องเที่ยวจีนค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่าไทยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากชาวจีนนะคะซึ่งยกให้ประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางในฝัน ที่ต้องการมาเยือนหลังมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ซึ่งล่าสุดนะคะทางการจีนได้ประกาศเปิดประเทศและอนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวและบริษัทท่องเที่ยวออนไลน์ทั่วประเทศจีนรวมถึงธุรกิจตั๋วเครื่องบินโรงแรมดำเนินกิจการจัดการท่องเที่ยวสำหรับชาวจีนแบบหมู่คณะไปยัง 20 ประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมีการจัดแคมเปญนะคะเพื่อที่จะดึงดูดและมีมาตรการในการรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางมาประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นั้นเดินหน้ากลยุทธ์ China is back ดึงนักท่องเที่ยวจีนนะคะกลับมาทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพโดยร่วมกับภาคเอกชนจัดแคมเปญใหญ่ Two Land One Heart นะคะไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกันส่งเสริมการตลาดดึงนักท่องเที่ยวจีนมาท่องเที่ยวไทยพร้อมทั้งใช้เครื่องมือทางดิจิทัลในลักษณะ Worldwide Platform นะคะและสานต่อกลยุทธ์ Celebrity Marketing ตลอดจนเร่งฟื้นเที่ยวบินรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวจีนและร่วมกับพันธมิตรขายแพ็กเกจท่องเที่ยวทั้งเดินทางข้ามชายแดนทางบก รถไฟความเร็วสูงจีนลาวและเรือครูซแม่น้ำโขงทั้งนี้นะคะทางด้านของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นั้นได้ตั้งเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนมาไทยได้ไม่น้อยกว่า 5 ล้านคนในปีนี้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะภาคเอกชนของไทยและจีนได้ร่วมมือกันผลักดันการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศ โดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไทยจะมีการจัดมหกรรมด้านการท่องเที่ยวซึ่งก็จะเป็นโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยเพื่อที่จะจัดทำแผนและแคมเปญการท่องเที่ยวระหว่างกันและในเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะไทยยังเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลกครั้งที่ 16 ซึ่งคาดว่าจะมีนักธุรกิจจีนจากทั่วโลกเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 3,000 คนมูลค่าเงินสะพัดกว่าพันล้านบาทและดึงดูดการค้าการลงทุนอีกมหาศาลนั่นเองนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นยินดีที่ภาคการท่องเที่ยวของไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวและมีสัญญาณบวกอย่างต่อเนื่องพร้อมขอบคุณไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและภาคเอกชนที่ร่วมกันจัดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกแต่เป็นไปตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนซึ่งถือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของไทยในช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งปี 2512 มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยมากถึง 11 ล้านคน สร้างรายได้กว่า 5.31 แสนล้านบาททั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมในทุกด้านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2516 เป็นต้นไป โดยขอให้ดำเนินการอย่างรอบคอบคำนึงถึงมาตรการทางสาธารณสุขและเป็นเจ้าภาพที่ดีนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เร่งผลักดันโครงการก่อสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเชื่อมต่อการเดินทางทั้งทางถนนรางเรือและอากาศโดยเฉพาะทางถนนคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่14 กรกฎาคม 2558 นะคะได้มีมติเห็นชอบโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะสายบางใหญ่กาญจนบุรีเพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางและส่งเสริมระบบขนส่งโลจิสติกส์และการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งโครงการการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์นั้นในสายบางใหญ่กาญจนบุรีมีพื้นที่ผ่าน3จังหวัดนั่นก็คือจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนครปฐมและจังหวัดกาญจนบุรีระยะทาง 96.41 กิโลเมตรปัจจุบันนะคะมีความคืบหน้าด้านงานโยธาก่อสร้างแล้วเสร็จ 13 สัญญาจาก 25 สัญญาค่ะภาพรวมความคืบหน้านะคะไปมากกว่า 88% ค่ะส่วนงานระบบหรือว่า O&M นั้นมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าพื้นที่ทั้งหมด 8 ด่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะประกอบไปด้วยด่านบางใหญ่ด่านศรีสะทองด่านนครชัยศรีด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกด่านท่ามะกาด่านท่าม่วงภาพรวมนะคะคืบหน้า 12% ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ติดตามความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเพื่อให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐานโดยเฉพาะในการเตรียมความพร้อมเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ทดสอบใช้บริการสายทางชั่วคราวในช่วงปีใหม่ปี 2567 นะคะโดยคาดว่าสามารถเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบได้ในช่วงหลังปีใหม่ 2568 นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวเมื่อแล้วเสร็จนะคะจะช่วยส่งเสริมการเดินทางจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปยังภาคตะวันตกของประเทศได้ให้เป็นไปด้วยความสะดวกนะคะรวดเร็วรวมทั้งเชื่อมต่อเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีและเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างรวดเร็วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะพลเอกประยุทธ์นั้นได้วางรากฐานให้กับประเทศไทยเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคต่างๆที่สำคัญอนาคตอันใกล้นี้นะคะระบบการขนส่งเพื่อการค้าการลงทุนก็จะเชื่อมโยงกันครอบคลุมทั้งรถรางเรือเครื่องบินค่ะก็จะสามารถเพิ่มการแข่งขันในภูมิภาคและระดับโลกในอนาคตได้แน่นอนนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวสุดท้ายนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่าจากการที่รัฐบาลนั้นดำเนินโครงการช็อปดีมีคืนโดยมีระยะเวลาให้ประชาชนนั้นได้ใช้สิทธิ์นำยอดการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการไปลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับภาษีปี 2566 นะคะสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2516 ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะโครงการก็ได้ดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะทั้งนี้จึงขอเน้นย้ำให้กับผู้ที่มีเงินได้นะคะที่จะประสงค์เข้าร่วมโครงการหากมีการใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะอย่าลืมขอใบกำกับภาษีอย่างเต็มรูปแบบในรูปแบบของกระดาษหรือว่าใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะจากผู้ขายจากนั้นก็เก็บใบกำกับภาษีจากการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดำเนินโครงการนี้ไปประกอบกับการหักลดหย่อนภาษีในช่วงยื่นแบบเสียภาษีเงินได้ประจำปี 2516 ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2567 ค่ะทางด้านของนางสาวไตรสุรีนะคะกล่าวว่าโครงการช็อปดีมีคืนเป็นโครงการที่รัฐบาลนั้นให้ประชาชนผู้มีเงินได้นำยอดการใช้จ่ายการซื้อสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2516 ไปหักลดหย่อนภาษีได้ตามจ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทโดยมีเงื่อนไขว่ายอดการใช้จ่าย 30,000 บาทแรกนั้นสามารถใช้ได้ทั้งใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบแบบกระดาษและใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบแบบ e-check invoice นะคะแต่ว่าอีก 10,000 บาทนั้นก็จะต้องเป็นการซื้อสินค้าและบริการที่ออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบแบบ e-check invoice เท่านั้นนั่นเองค่ะท้ายนี้นะคะทางด้านของนางสาวไตรสุรีนะคะได้กล่าวว่าภายใต้โครงการช็อปดีมีคืนรัฐบาลคาดว่าจะเกิดการใช้จ่ายและมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 56,000 ล้านบาทสนับสนุนให้ GDP เพิ่มขึ้นจากการใช้จ่ายร้อยละ 0.16 และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทุกกลุ่มเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นตลอดจนเป็นการสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ 15 ถึง 24 ปี เข้าร่วมประกวดผลิตสื่อไวรัลคลิป ชิงทุนการศึกษากว่า 30,000 บาท ในหัวข้อทหารไทยห่วงใยประชาชน ทั้งนี้สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 กุมภาพันธ์ 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ sopsd.mod.go.th หรือโทรศัพท์ 02 225 8262
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย